สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในหัวข้อประโยชน์และโทษของลมนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการเกิดลมไปแล้ว การเกิดลมคืออะไร นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่นะคะ อากาศเคลื่อนที่จากบริเวณไหนไปบริเวณไหน จากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำหรือว่าอากาศเย็นนะคะ ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง หรือว่าอากาศร้อนนะคะ พออากาศเคลื่อนที่ก็จะทำให้เกิดลม เดี๋ยวครูมีวิดีโอแรกมาให้ดูนะคะ เป็นข่าว
ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ อย่างที่เราบอกเมื่อวานฮะ มันจะมาด้วยพายุฤดูร้อนตามมา
ใช่ค่ะ
เชียงใหม่เมื่อวานนี้หนักเลย
ใช่ เชียงใหม่โกลาหลเลยก็ว่าได้เพราะว่าโดนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลมแรงฝนตกกระหน่ำแล้วก็มีลูกเห็บคุณผู้ชมดูแรงของพายุสิคะ
ลมค่ะลมพัด ดู ลมพัดเป็นไงคะ ลมพัดแรงมาก
คือมันแรงจริงๆ
ลมพัดแรงนะคะ
โดยเฉพาะที่หางดงนะคะ
หรือเรียกว่าเป็นพายุ
บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่กาดฝรั่งหน่อยนะคะแหล่งช้อปปิ้ง
นะคะ ลมพัดเอื่อยๆก็เย็นสบายนะคะ แต่ลมพัดแรงก็เกิด นะคะเป็นพายุ
พ่อค้าแม่ค้าเขากำลังตั้งขายของกันอยู่
นะคะ
ทีนี้ลมมาแรงมาก เต็นท์ต่าง
ทีนี้นะคะ ตะกี้นะคะลมแรงทำให้เกิดพายุนักเรียนคิดว่าเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นโทษของลมคะ ลมแรง พัดสิ่งของต่างๆพังเสียหายนะคะเป็นโทษของ ลมนะคะทีนี้นักเรียนมาดูวิดีโอนี้
สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับเรื่องของลม ก่อนหน้านี้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับความหมายและที่มาของลมกันมาแล้ว วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องประโยชน์ของลมกันบ้างนะครับ ว่าแต่มีน้องๆคนไหนต้องการจะทบทวนเนื้อหาของคาบเรียนที่แล้วกันไหมเอ่ย หากน้องๆคนใดต้องการที่จะทบทวนให้กดที่ปุ่มกิจกรรมได้เลยครับ
น้องๆทุกคนพร้อมที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานจากลมกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
นักเรียนจำไหมคะ ว่าลมมีประโยชน์อะไรบ้าง
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับ ทราบหรือเปล่าครับว่าลมมีประโยชน์อะไรบ้างนะ ประโยชน์ทั่วๆไปของลมที่เราทราบกันดีก็คือ ช่วยคลายร้อนให้เรา ช่วยทำให้ผ้าที่ตากไว้แห้งได้ และช่วยทำให้ว่าวลอยตัวได้เป็นต้น
อันนี้คือลมพัด
แต่จริงๆแล้วลมมีประโยชน์มากกว่านั้นครับ
เบาๆลมพัด เอื
เจม่ส์จะเป็นคนพาน้องๆไปหาคำตอบว่าลมสามารถให้ประโยชน์อะไรได้อีกครับ
อยๆนะคะ เมื่อกี้ได้แล้วนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานจากลม ว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นอกจากช่วยชาวประมงในการออกเรือหาปลา
ได้แล้วอีกหนึ่งข้อ
ที่เราเคยเรียนกันมาในคาบก่อนหน้านี้ เพื่อนๆก็คงอยากรู้เหมือนผมใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปถามลุงด็อกเตอร์กันดีกว่า
ก๊อกก๊อกลุงด็อกเตอร์ครับ อยู่หรือเปล่าครับ
ว่ายังไงล่ะเจมส์วันนี้มาหาลุงแสดงว่าต้องมีข้อสงสัยอะไรมาถามลุงแน่ๆเลย
ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมาถามลุงด็อกเตอร์เกี่ยวกับประโยชน์ของลมครับ ผมอยากรู้ว่าเราสามารถนำลมมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ประโยชน์ของลมมีมากมายนะเจมส์เช่น
นี่ฟังเพิ่มนะคะ
ใช้ในการเดินเรือ ใช้ในการเล่นกีฬา แล้วยังสามารถใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยทีเดียว เดี๋ยวลุงจะยกตัวอย่างให้ฟังทีละอย่างนะ ลมมีประโยชน์ในการเดินเรือ นั่นก็เพราะเรือบางประเภทต้องอาศัยแรงลมในการเคลื่อนที่ เหมือนเรือสำเภาที่อาศัยแรงลมช่วยพัดออกสู่ทะเลและกลับเข้าสู่ฝั่งหรือเปล่าครับ ถูกต้องเจมส์เก่งมาก นอกจากนี้เรือสำเภาอาศัยแรงลมช่วยพัดในการเคลื่อนที่
ส่วนในด้านของกีฬานั้น ลมจะมีประโยชน์ในการเล่นกีฬาประเภทเรือใบ วินเซิร์ฟ และว่าวอย่างมาก เพราะเรือใบและวินเซิร์ฟจะอาศัยแรงลมในการเคลื่อนที่
ได้หลายข้อเลยนะคะ
ส่วนว่าวนั้นอาศัยแรงลมในการลอยตัว อย่างที่เจมส์เห็นในรูปยังไงล่ะ
แล้วประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าล่ะครับ ลมผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยังไงผมไม่เข้าใจครับ การที่เราจะใช้ลมผลิตกระแสไฟฟ้าได้นั้น ต้องมีกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า
อันนี้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ
เป็นตัวช่วย ในการเปลี่ยนพลังงานลมให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า เอ๋ ว่าแต่เจ้ากังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าหน้าตาเป็นยังไงครับ ผมเคยเห็นแต่กังหันวิทย์น้ำ นี่ยังไงล่ะ กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าน่ะ เจมส์รู้ไหมว่าตอนนี้หลายๆประเทศโดยเฉพาะในแถบยุโรปนิยมใช้กังหันลมในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างมากทีเดียว เพราะสามารถใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าทดแทนพลังงานนิวเคลียร์และพลังงานเชื้อเพลิงได้ที่เจมเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นฟาร์มกังหันลม
เราเคยเรียนนะคะว่าการลดมลพิษทางอากาศนะคะให้ใช้พลังงานสะอาด
ผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศนิวซีแลนด์ ด็อกเตอร์ครับแล้วประเทศไทยไม่มีกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าบ้างหรอครับ
ข้อนี้ก็เหมือนกัน มีไหม
มีสิเจมส์เช่นที่ลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
และยังมีอีกที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ว้าว ดีจังเลยครับ ประเทศไทยมีกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย
ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต
ช่วงนี้ชี้แนะ
ทีนี้นะคะ อันนั้นหมดที่ประโยชน์ของลมนะคะต่อไปมีใบความรู้เพิ่มเติมนะคะใบความรู้เพิ่มเติมอันนี้มีอยู่ในหนังสือแต่เรายังไม่ได้รับหนังสือนะคะครูถ่ายมาให้ดูเป็น ประโยชน์และก็โทษของลมนะคะตอนวิดีโอแรกนะคะเราเห็น ลมพัดแรงนะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นพายุนะคะทำให้ บ้านเรือนเสียหายสิ่งของต่างๆเสียหายนะคะทำให้ ผู้คนล้มตายได้เหมือนกันนะคะถ้าพัดตัวคนออกไปนะคะนี่ก็เป็นโทษของลมนะคะ นักเรียนอ่านในใบความรู้เพิ่มเติมนะโทษของลมก็ยังมี การที่พัดฝุ่นนะคะเข้าบ้าน นะคะพัดกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นเหม็นเข้ามาบ้านนะคะ ก็เป็นโทษของลมเหมือนกันส่วนประโยชน์ของลมนะคะตะกี้นักเรียน ฟังนะคะได้หลายข้อเลยนะคะเป็น5ข้อ6ข้อนะคะนักเรียนจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้สามารถย้อนวิดีโอกลับไปได้นะคะ ต่อไป ทีนี้ใบงานนะคะนิดหน่อยประโยชน์และโทษของลมนะคะเป็นแผนผังนะคะ จากหัวข้อใหญ่เรื่องลมอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็แยกเป็นประโยชน์ของลมโทษของลม นะคะประโยชน์ของลมมีหลายข้อนักเรียนจำได้ สามารถ นะคะสามารถเขียนเพิ่มเติมได้จากลูกศรของครูนะคะครูมี3ข้อนักเรียนเพิ่มได้5ข้อ6ข้อโทษของลมก็เช่นกันนะคะนักเรียนจำได้กี่ข้อก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเรื่องประโยชน์และโทษของลมนะคะบ๊ายบาย